เอาจับมาลูก จับมันมาเลยปูอ่ะค่ะวันนี้เราก็จะมาจับปูนาไปนึ่งกันนะคะ ดูตัวช่วยหรือค่ะ แบบไม่รู้จะช่วยจับหรือว่าอะไร นี่เลยค่ะ ปูนาเป็นๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆย่างอันนี้ได้ไหมคะย่างย่างตัวนี้ได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนพามาพบกับเมนูปูนาขาเกค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โหกล้ามโตๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปูนาขาเก สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆที่ชอบกินปูนาขาเกเหมือนแอนก็ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้แอนทำเองใส่พริกเยอะมาก เป็นพริกป่นค่ะวันนี้ แล้วก็ผักผักสดอันของแอนวันนี้ก็จะมีผักกาด ถั่วฝักยาว แล้วก็แครอทค่ะ มาค่ะ มากินปูนาขาเกขอกล้ามก่อนเลยดีกว่าค่ะ อือหือ อือหือ อืม ฟันฟันต้องแข็งแรงด้วยนะคะ กินปูนาขาเกกันเนี่ย อือหือ ปูนาที่จับมาจากนาจริงๆนะคะ ไม่ใช่ปูนาเลี้ยง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ อือหือ อืม เขาบอกดูดกล้ามมันจะอร่อย เสียวฟัน เสียวฟันหักด้วยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อืม นะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้ อันนี้ตัวผู้มั้งคะ เดี๋ยวนะหนูกลัวน้ำมันจะไหล นี่เลยค่ะ ข้างในมันก็ จะได้นะคะ อืม เขาเรียก มันปูค่ะ อืม ตัวผู้จะแข็งนะคะ เดี๋ยวลองหาตัวเมียหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวเมีย แต่เราจะมาดูว่าตัวเมียจะกิน แล้วข้างในจะ เหมือนกันไหม นี่ค่ะ มันปูเยอะเหมือนกันค่ะ นะชอบกินตรงกระดองมัน อื้อหือ โอ๊ยจามหลุด เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ตัวเมียตรงนี้มันจะไม่ค่อยแข็ง แต่ถ้าตัวผู้มันจะแข็งแข็ง แต่ตัวผู้กล้ามมันจะใหญ่ อือหือ ฟินจะบอกใครเชียว อือหือ อืม อืม ว้าว จริงๆนะคะ ถ้าเขามีแต่กล้ามขายนะ แอนจะซื้อแต่กล้ามนะคะ มานั่งกินให้เพลินไปเลยค่ะ นี่นะคะ นะ จิ้มยั่วๆ อือหือ กล้ามเล็กๆจะกัดกัดยากค่ะแอนก็ จะขอเลือกกินแต่กล้ามใหญ่ๆหน่อยนะคะ อืมค่ะ อือหือ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ เปรี้ยวหวานเผ็ด ครับ อืม นี่เลยค่ะ อือหือ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ อืม เผ็ด อันนี้เป็นปูเป็นๆเลยนะคะ ตอนเนื้อฆ่าเองกับมือ บางทีในกระดองมันเราก็เหมือนเคี้ยวแบบ เคี้ยวเอาแบบ เนื้อเนื้อมันเข้าไปอ้าวว้าว ไม่ได้ละ เอาใหม่ เหมือนเราก็แบบช่วงตรงกระดองมันนะคะ ตัวนี้น่ะ โหตัวนี้มีไข่ค่ะดูดิคะ โห เดี๋ยวเราเดี๋ยวพากินค่ะถ้ามีข้าวเหนียวจิ้มนะโหคือ work มากตรงนี้ค่ะบางทีแอนก็จะแบบเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไปก็เหมือนแบบกลืนไม่ได้ค่ะเพราะเหมือนมันจะแข็งบางทีแอนก็จะขอขอโทษด้วยนะคะขออภัยด้วยถ้าเกิดแบบต้องคายเปลือกมันออก ตัวนี้มีไข่ถ้ามีข้าวเหนียวนะคะจิ้มลงไปเลยนี่ค่ะ ว้า นี่นี่นี่แอนถั่วฝักยาว เนี่ย เนี่ย ว้าว นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ อืม อือหือ อืม ค่ะ ตัวนี้แบบไข่ไข่มหึมามากค่ะ อืม ถ้ามีข้าวเหนียวเนาะ ว้ายน่าแซ่บ อืม ร้องเพลงเพลงอะไรนะคะปูนาขาเกค่ะ อืม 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 ตอนนึ่งก็ใส่แบบ มันหอมทำให้มันหอมอะค่ะใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ใส่สมุนไพร อืม วันนี้แอนก็ซื้อมา แบบโลละเจ็ดสิบบาทเลยค่ะแล้วก็ แต่ว่ามันประมาณโลกว่าโลกว่าเลยค่ะ พอมันนึ่งแล้วมันได้แค่จานเดียวเองค่ะแบบเราซื้อมาเหมือนแบบเยอะมากค่ะ นี่ นี่ ชอบกินกล้ามค่ะ ถ้าที่ไหนมีขายแต่กล้ามมันบอกมากนะคะ กล้ามมันจะมีเนื้อเยอะเลย นี่นะคะ อืม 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 แต่ก่อนนี่ ตอนอยู่บ้านที่พิจิตรนะคะ ปูนานี่ค่ะ ให้ฟรีเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ต้องซื้อแล้วค่ะ แล้วก็โลละเจ็ดสิบเลยค่ะ ก็ ทำไงได้คะ อยากกินก็ต้องซื้อเข้าไป อืม นี่ค่ะ อืม ยังไงวันนี้แอนต้องขอตัวแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแซบกับปูนาขาเกกับน้ำจิ้มแจ่วเด็ดๆกันไปแล้ว เดี๋ยวมารอชมนะคะเมนูหน้าแอนจะพาไปแซบกับอะไรดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ การทำคลิปด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย